โรคโปลิโอหรือ poliomyelitis เป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัสโปลิโอ ทำให้เกิดการอักเสบของประสาทไขสันหลัง เป็นสาเหตุให้ขาพิการและอาจเสียชีวิตได้ ปัจจุบันยังไม่มียารักษา แต่ป้องกันได้ด้วยวัคซีน ด้วยสถานการณ์โรคโปลิโอทั่วโลก พบแนวโน้มการระบาดของโปลิโอสายพันธุ์วัคซีนกลายพันธุ์ สายพันธุ์ที่ 1 2 3 โดยเฉพาะการระบาดของโรคโปลิโอสายพันธุ์วัคซีนกลายพันธุ์ สายพันธุ์ที่ 2 เพิ่มสูงขึ้นในหลายประเทศ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านเราด้วย ซึ่งวัคซีนโปลิโอเป็นวัคซีนพื้นฐานที่เด็กทุกคนควรได้รับ ตั้งแต่อายุ 2 เดือนจนถึงอายุ 6 ปี นับตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2566 เป็นต้นไป กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย และสถาบันวัคซีนแห่งชาติ ได้ปรับคำแนะนำการให้วัคซีนป้องกันโรคโปลิโอใหม่ โดยเพิ่มวัคซีนโปลิโอชนิดฉีด หรือ IPV จากเดิม 1 เข็มเป็น 2 เข็ม ตอนอายุ 2 และ 4 เดือน และลดการให้วัคซีนโปลิโอชนิดหยอด หรือ OPV จาก 5 ครั้ง เหลือ 3 ครั้ง ช่วงอายุ 6 เดือน 1 ปี 6 เดือน และ 4 ปีครับ ซึ่งวัคซีนโปลิโอชนิดฉีด หรือ IPV เป็นวัคซีนเชื้อตาย จะช่วยลดผลข้างเคียงที่เกิดจากการรับวัคซีนโปลิโอชนิดหยอด ลดโอกาสเกิดโปลิโอ และเพิ่มภูมิคุ้มกันให้เด็กครบ 3 สายพันธุ์ หลายประเทศประกาศให้ฉีด IPV 2 เข็มแล้ว
แม้ว่าประเทศไทยเราจะไม่มีผู้ป่วยโปลิโอมาตั้งแต่ปี 2540 นะคะ แต่เรายังมีความเสี่ยงค่ะ ที่ไวรัสจะกลับเข้ามาระบาดในประเทศได้ค่ะ ประเทศไทยเรามีการให้วัคซีนป้องกันโปลิโอมานานมากกว่า 40 ปีแล้วค่ะ และเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยให้กับเด็กๆ โดยเฉพาะเด็กเล็กในประเทศนะคะ เราจึงมีการปรับสูตรวัคซีนโปลิโอให้กลายเป็นการฉีด 2 ครั้ง และหยอด 3 ครั้งนะคะ คือฉีดเมื่ออายุ 2 เดือน 4 เดือน และหยอดเมื่ออายุ 6 เดือน ขวบครึ่งและ 4 ขวบค่ะ ด้วยการปรับสูตรใหม่ของการให้วัคซีนโปลิโอแบบนี้ จะทำให้เด็กเล็กของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันต่อโปลิโอมากขึ้น และมีความปลอดภัยมากขึ้นด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองพาบุตรหลานมารับวัคซีนโปลิโอพร้อมกับวัคซีนประจำอายุอื่นๆด้วยนะคะ
ฉีด IPV เพิ่ม เติมภูมิ ปลอดภัย ไร้โปลิโอ